ตลอดเวลากว่า หกสิบ ปีของการครองราชย์ คือความหนักแห่งพระราชภาระนับแรมปี คือระยะทางนับพันนับหมื่นกิโลเมตร ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทั่วทุกถิ่นในแผ่นดินไทย ทรงบุกฝ่าความสูงชันและยากลำบากของแนวป่าภาคเหนือ ทรงรอนแรมผ่านความแห้งแล้งกันดารของภาคอีสาน และเส้นทางพยันตรายของภาคใต้ ด้วยพระราชฤทัยมุ่งมั่น ที่จะได้บรรเทาทุกข์ร้อน และพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ ของราษฎรของพระองค์ พระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ตลอดจนพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ที่ได้ทรงทุ่มเทกำลังพระวรกาย ทรงงานในท้องถิ่นชนบททั่วทุกภูมิภาค ทั้งหมด ล้วนเป็นหลักฐานให้เห็นถึงสายสัมพันธ์อันใกล้ชิด ระหว่างสถาบันพระมหากษัตริย์และคนไทย และเป็นการประสานพลังความรัก ที่พระองค์และประชาชนมีต่อกัน ให้เป็นพลังสร้างสรรค์ความเจริญรุ่งเรืองให้ประเทศชาติ
แต่อีกหน่อยจะทำไอ้นี่ให้ดีขึ้นคือจะทำให้อ่างเก็บน้ำนี่ให้ใหญ่ขึ้นหน่อย ส่วนอนุสาวรีย์ก็อยู่แล้วก็ แล้วก็ขุดให้ให้เก็บน้ำได้มากขึ้น แล้วถึงเวลาเวลามีน้ำมากเราก็เอามาใส่ โดยนะเวลามีน้ำมากเราไม่ต้องการใช้ ก็เก็บเอาไว้เวลาเวลาน้ำน้อยเราเก็บเอาไว้ เปิด
ในเวลาเดียวกัน เรื่องราวของพระราชกรณียกิจ ก็ได้มีการถ่ายทอดเพื่อการศึกษา รับรู้สืบทอดต่อๆกัน